มีคลิป จีซู BLACKPINK ช่วยสอนให้เออร์ลิงฮาลันด์กองหน้าจอมทำประตูของแมนเชสเตอร์ซิตี้เต้นเพลง FLOWER ทำแฟนคลับอมยิ้มไม่ฮุบก่อนหน้านี้ทางสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ปล่อยภาพของเออร์ลิงฮาลันด์กองหน้าตัวเก่งของทีม คู่กับจีซู BLACKPINK สมาชิกเกิร์ลกรุ๊ปชื่อดังของประเทศเกาหลีใต้ สร้างเสียงฮือฮาไปทั่วโลกเลยทีเดียว ล่าสุดทางรายการคูปังเพลย์ได้ปล่อยคลิปตัวอย่างการสัมภาษณ์โดยมีจีซูสมาชิกของวง BLACKPINK มาช่วยสอนให้เออร์ลิงฮาลันด์เต้นเพลงโซโล่ของเธออย่าง FLOWER แบบง่ายๆอีกด้วย พร้อมทั้งยังมีคลิปที่จีซูได้สอนภาษาเกาหลีโดยให้ดาวเตะรายนี้เรียกเธอว่า นูน่าหรือพี่สาว นั่นเอง ก่อนที่ฮาลันด์จะได้พูดว่า สวัสดีครับพี่จีซู และเธอได้ตอบกลับว่า สวัสดี น้องฮาลัน อีกด้วย โดยในขณะนี้ BLACKPINK กำลังอยู่ในทัวร์คอนเสิร์ตทั่วโลกในชื่อ Born Pink World Tour ซึ่งพวกเธอเพิ่งเล่นคอนเสิร์ตที่ฮานอย ประเทศเวียดนามไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ กรกฎาคมที่ผ่านมา ก่อนที่จะบินไปการแสดงในสหรัฐอเมริกา สำหรับเออร์ลิงฮาลันด์มีฤดูกาลล่าสุดที่ยอดเยี่ยมอย่างมาก พร้อมโชว์ผลงานลงเล่น ห้าสิบสาม นัด ทำได้ ห้าสิบสอง ประตูกับอีก เก้า แอสซิสต์ และเป็นส่วนสำคัญในการพาทีมคว้า ทริปเปิลแชมป์ประกอบไปด้วยพรีเมียร์ลีก เอฟ เอ คัพ และยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก อ้างอิงข้อมูลจาก หนึ่ง เว็บดังเหงย เอ็มบัปเป้ ค่าตัวประเมินแซงหน้า ฮาลันด์ เรียบร้อยแล้ว มีคลิป แฟนบอลแมนยูขอถ่ายรูป ฮาลันด์ ก่อนถูกแซว ไปซื้อเสื้อใหม่นะ